เต่าหกขาเครื่องบรรณาการชั้นดีจากสยามนะครับ เต่าหกขาเป็นสัตว์บกหายากชนิดหนึ่ง ปัจจุบันใกล้สูญพันธุ์แล้ว ลักษณะพิเศษก็จะมีกระดองที่หนา และก็มีเดือยที่เป็นกระดูกอยู่ระหว่างช่วงล่างนะครับ ช่วงขาข้างล่างทั้งสองใกล้โคนหาง มีไว้เพื่อดันตัวเองเวลาขึ้นที่สูง ดูเผินๆแล้วจะเหมือนขาอีกสองขา จึงเรียกว่าเต่าหก ทุกวันนี้เป็นสัตว์สงวนเมื่อไทยเราเริ่มคบหากับจีนครั้งแรกในสมัยพ่อขุนรามคำแหง ซึ่งตรงกับสมัยราชวงศ์หยวน เราได้ส่งจิ้มก้องไปถวายกุบไลข่าน เพื่อการเจริญทางพระราชมัยตรีในฐานะรัฐเล็กที่อยู่ทางใต้ ของที่ส่งไปเส้นก็เช่นงาช้าง ไม้จันทน์ นกยูง และก็เต่าหกขา แม้การต่อมาราชวงศ์หยวนจะล่มสลายไป เมื่อจูหยวนจางสถาปนาราชวงศ์หมิง ซึ่งตรงกับสมัยอยุธยาตอนต้นเราก็ยังส่งจิ้มก้องและของหายากในสยาม ไปบรรณาการเช่นเดิม และสิ่งที่ขาดไม่ได้ทุกครั้งในจำนวนของบรรณาการที่จีนชอบนะครับ ก็คือเต่าหกขา เต่าหกขาอยู่ในบันทึกประวัติศาสตร์ของหมิงซื่อรู่ว่า รัชสมัยหงอู่ ปีที่สี่ พระเจ้ากรุงสยาม ฉานเหลียเจ้าคุณ สมเด็จเจ้าขุนหมายถึงเจ้าขุนหลวงพะงั่ว ส่งทูตมาถวายจิ้มก้องตามกำหนด มาพร้อมกับข้าวของมากมายถวายก้องช้างบ้าน เต่าหกขากับของนานา เอกสารรุ่นหลังๆ เวลาจะพูดถึงสยามจะมีเต่าหกขาพ่วงมาด้วย เช่นสมัยคังซีปีที่สี่บอกว่า พระเจ้ากรุงสยามถวายพระราชสารสุพรรณบัตร ในนั้นว่าถวายเต่าหกขาและอื่นๆ แม้ในวรรณกรรมชั้นยอดของจีนอย่างความฝันในหอแดง ก็มีการกล่าวและก็เอ่ยถึงเต่าหกขาว่าเป็นเครื่องยา ดังที่ตัวเอกในเรื่องก็คือเจียเป่าอี้นะครับ บอกตัวยาแบบประชดประชดที่จะใช้รักษาหลินไต้อี้ว่า เต่าหกขาหนัก สามร้อยหกสิบ ตำลึง ใครจะไปหาเต่ามากมายขนาดนั้นมาได้ ขนาดในราชสำนักเองยังได้เต่าจากอาณาจักรสยามมาแค่สิบตัว